สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ ตอนนี้เนี่ยฝนกำลังจะตกนะคะ อากาศโอ้โหฟ้าร้องแล้ว เดี๋ยวเราต้องมารีบแกะกล่องจากผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะ
แกะกล่องอะไร
แกะกล่องของขวัญในโอกาสที่หลานแฝดกำลังจะครบ5 เดือน
โอ้อะไรมาให้
จะส่งมาทุกเดือน
ตกใจเลย ตื่นเต้นไหมลูกตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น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  <laughs> จะเอ๊ดีใจไหมลูก
สำหรับหลานแฝดนะคะ
อ๋อโอเค
อย่าให้พ่อเหน่งแกะ
อันนี้ก็เพิ่งแกะเมย์เพิ่งแกะมานะฮะ
คือซื้อมาให้คนละคันนะคะ เพราะว่ามี2คนก็คนละคัน คนหนึงก็สีชมพู แต่ว่าอันเนี้ยที่ไม่ใช่สีชมพู มันไม่มีของเล่นนะคะ ของเล่นก็แบ่งกันเล่น
โอ้เป็น ส่งเครื่องเป่าลมมา
ของเป่าลมของอะไรอะต้องดู
เป่าลมของ สระว่ายน้ำ
ใช่แล้
อ่าง
ว
ว่ายน้ำขนาดเล็ก
ใช่
ขนาด1.20 เมตรคูณ90 เซน
แต่ว่ามันเป็นทรงสูงอยู่นะคะ มันเป็นเพราะว่าถ้าจะว่ายกัน2คนก็ต้องเป็นทรงสูงแล้วก็กว้างหน่อย
เดี๋ยวเราแกะดูเลยแล้วก็ลองปั๊มลมเข้าเลยไหม
โอเค
พี่ว่าน่าจะไม่นานเพราะว่ามันมีปั๊มลมให้เลย
เป็นของขวัญแฝดหลานแฝดครบ5 เดือนนะคะ ขอบคุณก่อน ขอบคุณย่าทิพย์ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ใครบางคนจะได้ว่ายน้ำแล้ว เพราะว่าขาเขาดุกดิกดุกดิกทั้งวันเลยนะคะ น่าจะว่ายดี โอ้โห
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วมิเกล
ขนาด1.20 เมตรคูณ90 เซน
คือเมย์เรื่องมานะคะ มันจะสูง เห็นไหมสูงไหม
สูง
ก็คือลูกสามารถลอยคอสองคนได้เลยเนี่ย
อ๋อ นี่นะฮะ สบายเลยทีนี้
ไม่เข้าใจเหมือนกัน ถ้าเป็นบ่อเดียวอ่ะ มันประมาณ600กว่าบาท แต่ถ้าเกิดบ่ออย่างเงี้ย มัน400กว่าบาท
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า หนูก็งงอยู่
ต้องขอบคุณ ย่าทิพย์นะครับ
ย่าทิพย์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ที่ มอบ ของ ชิ้นนี้ให้กับน้องแฝด
เป็นของขวัญ ครบรอบ5 เดือน ตั้งหน่อยค่ะ
ใช่ 5 เดือน
นี่นะคะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะ ยังมีห่วงยางด้วยนะ
เหรอ
ดูเลยค่ะ
ก็ มีช่วง คือเหตุการณ์ตั้งเมื่อวานเรื่องแผ่นดินไหวใช่ไหมเมย์
อุ้ยชน อ่าฮะ
เมื่อวานมีเหตุการณ์เรื่องแผ่นดินไหวนะฮะแล้วก็ มีผลกระทบไปในหลายจังหวัด
อืม
เราก็เลยมีความเป็นห่วงในเรื่อง ของย่านกด้วย
อืม
ก็เลยส่งข้อความไปหาย่านก ย่านกก็บอกว่ามีไหวอยู่ แต่ก็นึกได้ว่าตอนนั้นที่เราไปดูบ้านย่านกน่ะย่านกพูดเรื่องนี้อยู่นะ
ใช่
ว่าบ้านของย่านกเนี่ยคือทำเสาเข็ม ในส่วนของการเทพื้นด้านข้าง แล้วก็ห้องต่างๆด้วยเวลาทำบ้านอะไรเงี้ย
มาแล้ว
เราก็แค่จะ เหมือนกับว่าตั้งเสาขึ้นไปเลยไม่ได้ตอกเสาเข็มอะไรมากมาย แต่ทีนี้เนี่ย
ตื่นแล้วล่ะคร
พอมีเหัตุการณ์เมื่อวานเนี่ยก็ทำให้เข้าใจเหตุผลที่ย่านก
บ
ต้องทำเสาเข็มแม้กระทั่งตรงบริเวณที่ลานจอดรถ
ห้องน้ำด้วย
ใช่ห้องน้ำด้วย
ทุกเสาร์เนาะ
มิเกลอยากดูปะลูก
พี่เกียวอยากดูไง
อ่ะเดี๋ยวให้ดู
อยากรู้ว่าย่าทิพย์ส่งอะไรมาให้
ก็ถ้าใครที่ อยากดูบ้านของย่านกที่ทำนะฮะ ซึ่งก็จะมีระบบ คำนึงเรื่อง แผ่นดินไหวด้วยก็เข้าไปดูได้
อืม
เพราะว่าย่านกตอนที่ผมไปดูครั้งแรกๆนะย่านกเคยพูดว่าบ้านที่ย่านกทำเนี่ยคือเผื่อไว้ด้วย
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับย่าทิพย์ขอบคุณครับแล้ว ขอบคุณครับเออขอบคุณครับ
ขอบคุณครับย่าทิพย์ อันนี้ก็คือจะ คล้องไว้ที่คอใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวคล้องไว้ที่คอก็จะประมาณนี้นะ FC
ใช่ใช่
คล้องของน้องเขาเดี๋ยวต้องล้างก่อนเอาไปล้างก่อนนี่ครับนี่ เขาให้สำหรับ ตรงคอเนี่ยแล้วก็ลอยลูก ชอบไหม ชอบไหมลูกนี่ชอบไหม ชอบก็ยิ้มหนึ่งทีจะเอ๋จะเอ๋ <laughs> นี่แต่เดี๋ยวพ่อล้างก่อนนะ อ๋อ มันจะต้อง
เป่าลมดี
สูบข้างล่างด้วย
คุณย่าทิพย์
ๆพี่มังกรขอบคุณย่าทิพย์ยังครับ
ให้พี่ใหญ่ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เป็นตัวแทน
ขอบคุณคร
ขอับคุณค่
บ
ขอบคุณค่ะทุกอย่างที่ลูก
ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันบินได้นะ ไม่ไหวแล้วเว้ย